หนีฝุ่นกรุงเทพมาเที่ยวเชียงใหม่วันนี้ผมจะพาทุกคนเที่ยวกินของเด็ดที่เชียงใหม่ใครมาห้ามพลาดและพาทุกคนบุกทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าไปดูวิวสามร้อยหกสิบองศาบินพารามอเตอร์สุด exclusive วิวโคตรสวยไปดูกัน สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับช่องแบงค์ปี้ครับผมตอนนี้ทุกคนผมอยู่ที่เชียงใหม่กับคุณ
เย้ เอาแนะนำ
อ่ะเย้ คุณซีซีนะทุกคนเดี๋ยววัน่นี้ฮะพาคุณซีซีนไปเล่นพารามอเตอร์นะทุกคนเออบอกเลยว่า
ใช เย้ ครั้งแรกอีกแล้ว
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 คุณนี่ชอบอะไรคุณมาผมนี่คุณชอบอยู่ที่สูงๆนะแบบกลางอากาศอะไรอย่างนี้มาถึงเชียงใหม่แล้วใช่ไหมทุกคน
เออ
<laughs> เชียงใหม่
เชียงใหม่
คือต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยต้องพาคุณซีซีนให้มาถึงมาเชียงใหม่เนี่ยก็ต้องกินแบบพวกไส้อั่วแคบหมูน้ำพริกหนุ่มพวกนี้เบาไปผมไม่พาไปผมจะพาคุณไปกินแบบแอปอ่องออะไรพวกนี้เออเราต้องแบบมาเที่ยวเหนือแบบสายลึก
เออ น้ำพริกหนุ่ม อ่า แอบอ่องออ ลึกอยู่นะ ลึกอยู่นะ
แล้วคุณซีซีเนี่ยลึกอยู่แล้วคุณซีซีเนี่ยอยากจะกินอะไร
เออ อยากกินรถด่วน
เออว่ะเชียงใหม่ต้องรถด่วนใช่ก็ถูกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำภารกิจ
เออ เชียงใหม่ต้องรถด่วนนะ เออ ได้
เดี๋ยวผมจะรีบพาคุณซีซีนไปกินข้าวก่อนเพราะเราก็เดินทางมาถึงกันได้สักแป๊บหนึ่งยังไม่ได้กินข้าวเลยก็เดี๋ยวจะพาคุณซีซีนไปหากับข้าวพื้นเมืองแบบ
หิวนะ หิว อาหารเอ อ
ผมไม่อยากกินอ่องปูอะไรเงี้ยเออ
อ่องปู โอเค
ก็แล้วเดี๋ยวถ้าดีไม่ดีเดี๋ยวอาจจะพาคุณไปซุ้มท่าแพด้วยแค่อยู่ในรถ
น่ากลัวมาก
อยู่ในรถคุณก็กรี๊ดจะตายแล้วล่ะ
ขนลุกไปหมดเลยอะคือจริงกลัวนกมาก กลัวมากๆ แล้วเมื่อกี้ตอนขับผ่านท่าแพอะเป็นจังหวะมันบินพอดีแล้วมันแบบ
เขากลัวจริงเหมือ้นผมเจอฝูงแมงสาบตอนเขาเจอนกอ่ะ
วู เออมันน่ากลัว
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะเควนจานะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคน
เขวนจ้านะ
คลิปนี้ผมขออนุญาตเปลี่ยนชุดก่อน
เออ
เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวพาคุณซีซีนไปตลาด
คุณจะได้ดูแบบเป็นวัยรุ่นเชียงใหม่เออ
ไม่เปล่าคุณซีซีนแบบแบงค์ขอเถอะอย่าใส่เลยของงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตลาด
<laughs> กาดธานิน
กาธานินโอเคไปออกเดินทางได้ขอไปเปลี่ยนชุดแล้วไปหาของอร่อยกินกันโอเคทุกคนตอนนี้ผมเปลี่ยนเสื้อเป็นที่เรียบร้อยเอาคุณซีซีนมาเร็วเดี๋ยวเราต้องหาของกินก่อนเนี่ยเสร็จแล้วเราก็ต้องอยู่ที่เชียงใหม่กับทีมพักหนึ่งแล้วพรุ่งนี้เราถึงจะไปบินพารามอเตอร์
ใช่ ใช่ เย
และทีเนี้ยผมเห็นคุณบ่นตั้งแต่กรุงเทพแล้วว่าฉันอยากจะกิน
้ รถด่วน
รถด่วนเอ้ยผมก็อยากกินปูอ่องใช่ไหมทีนี้เดี๋ยวผมก็จะพาคุณมาหาตอนนี้
เออ เรามี mission แล้ว
อุ้ย
mission เราได้แล้วอันหนึ่ง
ไปเลยครับ
อย่างรวดเร็ว
จะเดินดูก่อนเปล่าถามเขาถามเขาเท่าไหร่เฮ้ย โอ้ยนี่ไงที่คุณซีซีอยากกิน
ใช่ ชิมได้ปะคะ ชิมได้สิคะ
ไอ้ถ้าเขาให้ชิมเราก็ต้องกินพี่ที่นี่มีอ่องไหมอ่องปู
เฮ้ย เอ้ย มี
อ่า
เฮ้ยเรามาถูกที่แล้ว
ตลาดเดียว ตลาดเดียวครบเลย
เรามาถูกที่แล้ว
ไป ไหนไหนชิม
เดี๋ยวพี่ให้
มันมีแบบกี่แบบครับ
อ๋อมีทอดกับอบ
ไหนอันนี้ทอดอุ้ยฉันว่าจะไม่กินข้าวเลยต้องกินแล้วแหละขออีกนิดนึงพี่
ลองลองเรามาลอง ทอด
อ่าเขาบอกว่าถ้าทอดเนี่ยมันจะมันจะโปร่งแต่ถ้าอบเนี่ยมันจะแน่น
อ่ะใช่ใช่ ถ้าอบมันจะแน่นเนาะ
ที่เธอชอบก็คืออบฉันว่านะ
ไม่ได้น้ำมันด้วย
โอ้โห ต้องอบ
เอออบอร่อย
ราคาเท่ากันมาครับ อันนี้กี่ขีดนะสองขีด เท่าไหร่นะอันนี้
อ่าเจ็ดเจ็ดร้อยอุ้ย
โอ้ยอุ้ยอุ้ยลดได้ไหมลดได้ไหม ลดบ่ได้เลย แล้วถ้า เอ้ย โอ้ยถ้าร้านนี้มีอ่องด้วยนี่แจ๋วเลย ไปไปเดี๋ยวเราไปดูร้านอาหารต่อไปทุกคนแซ่บเอ้ยเอ้ยเอ้ยขอบคุณครับแซ่บฟินยังฟินยัง
กินแล้วกินเลย
นี่ผมบอกเลยว่าคุณมาภาคเหนือนะ มันจะขาดไปไม่ได้เลยคุณต้องกินอ่ะนี่เขาเรียกว่าจินส้มอ่ะ มันจะมันจะต้องเป็นร้านที่แบบมีเตาถ่าน เดี๋ยวเดินหาร้านอ่องปูเด็ดๆให้ทุกคนก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะพาคุณซีซีนไปกินอาหารเหนือคือจริงๆผมไม่ใช่คนเหนือ
เอออ่องปู
ผมเป็นคนคนภาคกลาง แต่ผมชอบมาภาคเหนือมากนี่นี่เจอแล้ว เออ ร้านนี้ร้านเดียวครบเลย เอาแอปอ่องออครับ อันหนึ่ง เธอไม่รู้ใช่ไหมมันคืออะไร
คืออะไรอะ
ไม่รู้เดี๋ยวฉันค่อยบอก
แอปอ่องอ๋อแปลว่าอะไร
ไปกินก่อนเดี๋ยวเธอกินก่อนนี่แอปอ่องออหนึ่งอันครับ แล้วก็จินส้มครับผมมกมกไข่คืออะไรครับ มีไข่เพราะงั้นเอาแบบ
อืมมันมีไข่
ไม่ต้องใส่ไข่ครับ เอาห่อหนึ่งครับ นั่นแหละ แล้วก็เอา โอเค แล้วก็มีข้าวเหนียวไหมครับที่นี่ โอเค ครับผมเท่าไหร่ครับ อ๋อโอเค สบาย ร้านต่อมาฮะพอได้เสร็จเดี๋ยวเราไปกินกันบนรถนะ
ใช่แล้วเราต้องซื้อข้าวเหนียว
ชิวๆนะ เราต้องกินแบบมาแบบถึงอะเดี๋ยวเราจะกินกันแบบเรียวๆนะทุกคน
น่ากิน
ใครอยากมาต้องตาม
ไก่ย่างก็น่ากินนะเนี่ยหมูปิ้ง
อยากกินอะไรก็จัดเลยคุณ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนของเหนือของผมหมดแล้ว ครบแล้วไอสิ่งที่มันคือ
จริงแต่เราได้สิ่งที่เราตามหา
อยากกินมากๆเราก็ได้แล้ว ตอนนี้ผม success แล้วไปเดี๋ยว
อันนี้เดินเล่นเดินเล่น
เออเดี๋ยวขอตัวเดินเล่นแล้วเดี๋ยวเราไปแอบกินออฟแอปอ่องกัน แล้วเดี๋ยวเรามีภารกิจต้องไปบินพารามอเตอร์
ใช่
ใช่
แบบอยากตะลุยทัวร์กินรถด่วนหลายๆร้าน
มา ภารกิจเสร็จสิ้นทุกคนตอนแรกเราทำภารกิจว่าเราผมจะต้องหาอ่องปูให้คุณให้ได้
ใช่
หารถด่วนให้คุณให้ได้
ใช่
หาได้ครับ
หาได้แล้วกาดนี้ดีเนาะ
แล้วมัน แล้วมันของแท้กาดกาดต้องแบบนี้มันครบเลย
กาดนี้ของกินเยอะอะเออ
มันมีทุกอย่างที่เราจะต้องการนะทุกคนนะ เดี๋ยวขึ้นไปกินบนรถกันทุกคน อยู่บนรถแล้วอยู่บนรถแล้ว
ของข้าวของหวานคือครบเกิน
เดี๋ยวหามุมก่อนเดี๋ยวทีละอย่าง
เออ
ผมเชื่อว่าตอนนี้คุณหิวมากแล้ว
ใช่หิวข้าวมาก
อ่ะ มีข้าวเหนียว
มีข้าวเหนียว
คุณจกเลย มีอู้
อันนี้ร้อนจริงไก่ทอดร้อนมาก
แอบไปซื้อขนุนมานะ อันนี้ชื่อตลาดเลยนะอยู่
กาดธานิน
นะใครมาผมบอกเลยใครอยากกินอ่องปู
ของกินเยอะมาก
รถด่วนมาเลย มาเลยตอนเที่ยงก็ยังเปิดอยู่โอ้นี่แหละที่ผมแบบ
นี่แหละ
ที่ผมตามหาให้ลองกินก่อน
นี่แหละ
ดีไหม
หูอร่อย
นี่นี่กินกับข้าวเหนียว
เฮ้ย เราไม่ได้ซื้อน้ำมา
เฮ้ยไม่เป็นไรครับคุณซีซีน อืม
เราต้องมีน้ำเปล่าเนี่ย
อืม
อันนี้ต้องกินกับข้าวเหนียว
มันเฮ้ยมันปูอ่ะ
มันนัวเนาะ มันนัวเนาะ
โอ้โหแล้วข้าวเหนียวที่นี่แบบห่อละสิบบาทห่อเบลเลอร์เลยทุกคน ทุกคนมันแซ่บอ่ะ อืม
แซ่บหนักมากแล้วใช่ไหม
นี่คุณซีซีนลองแบบนี้ อือหือ
อื้อหือ
โอ้อร่อย อือหือ
อร่อยมาก
อือหือ อือหือ
อร่อยมาก เออเนี่ยเนี่ยอยากรู้ว่าอันนี้คืออะไรอ่ะ
อืมอันนี้เขาเรียกว่าแอปแออ่องแอปอ๋อนี่เลย นี่นี่นี่ หอมไหมกินแบบสุดๆเลยป่ะ
โชว์โชว์
ผมบอกเลยตัวนี้แซ่บ
นี่ มันคืออะไรอ่ะ
โอ้แต่เขาให้น้อยมากเลย นี่นี่มันเป็นอย่างนี้
มันคืออะไรข้างในอ่ะ
นี่แซ่บๆกะทิอันนี้คือกะทินี่คุณลองเลยคำใหญ่ๆมัม เป็นไง
อืม
อร่อยอะ
อืม
สุดๆเลยอะ
อืม มันคือเนื้ออะไรอ่ะ
มันอร่อยปะผมถามก่อนคุณกลืนไหมยังผมให้คุณหมดเลยผมไม่กินนั่นนะ
อร่อย ทำไมอ่ะ
ผมไม่ชอบ
อ้าว
มันคือสมองหมู
จริงวะเนี่ย
จริง ผมอยากให้คุณลองเฉยๆ <laughs> หลอกหลอกผมกินผมกิน
แม่มันคือหมอหมูจริงมั้ย
คือ จริงเอ้าทุกคนครับเม้นบอกคุณซีซีหน่อยว่าอันเนี้ยมันคือสมองหมูจริงๆหรือเปล่า
โดนหลอกอ่ะ
ก็ที่เมื่อกี้ผมไปกระซิบป้าเขาผมถามอะกลัวเข้าใจผิดว่าแบบเขาเอากบอะไรมาแต่ถามใช่สมองหมูใช่ไหมครับเขาบอกใช่
น่ามาอ่ะ เราจะจินตนาการภาพ
แต่คนเหนือเขากินกันเป็นเป็นว่าเล่นเลยนะไอแอปอ่องออะไรนะ
อืม อืมอืม อืม
เน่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 อีกนิดนึงทุกคนอันนี้เขาเรียกว่าจินส้มก็คือแหนม
อันนี้ แหนม อืม
แต่เขาไปปิ้งไม่ไม่คุณลองต้องกินรสชาติ
อืม ดมก่อนไงเราแบบก่อนเราจะชิมเราต้องสัมผัส
อ๋อ โอ้โหมันหอมนะ
อืม
มันไม่ได้เหม็นเปรี้ยวขนาดนั้นนะ เป็นไงรสชาติ
ไม่ค่อยเปรี้ยว ไม่ค่อยเปรี้ยว
อร่อย อร่อยมาก มีอะไรเนี่ยโอเคทุกคนก็เดี๋ยวขอตัวกินก่อนเดี๋ยวพาคุณซีซีนไปนวดผ่อนคลายก่อน
ใช่ เขาบอกว่าร้านนวดร้านนี้เลิศ
ใช่ เดี๋ยวพาไปนวดผ่อนคลายเสร็จปุ๊บเพื่ออะไรเตรียมตัวที่จะเดินถนนคนเดินต่อ
เออ แล้วพรุ่งนี้ก็น่วมน่วม
เออพรุ่งนี้เราต้องตื่นกันตั้งแต่ตีห้าเดี๋ยวจะพาคุณไปเจอเพื่อนๆด้วยเพราะว่าเพื่อนๆรออยู่ตอนนี้
อืมใช่ใช่ใช่ เพื่อนเพื่อนรออยู่ เพื่อนเพื่อนรออยู่ที่นวด
ใช่ ร้านนวดเฮ้ฮะทุกคนก็เจอร้านนวดทุกคนขอตัวกินข้าวก่อนเจอนะครับทุกคนตอนนี้คุณซีซีนะหลังจากกินข้าวไปเขาปวดท้องแบบสุดฤทธิ์สุดเดชนะทุกคนก็เลยให้เขาเข้าห้องน้ำไปก่อนนี่เดี๋ยวเรามานวดฝ่าเท้ากันเราจะมาดูว่าเขานวดดีไม่ดีเจอนะ เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วรอคุณซีซีเปลี่ยนชุดนะฮะทุกคนตอนนี้เพื่อนๆก็ขึ้นไปแล้ว โอ้ไม่ได้นวดนานเหมือนเหมือนชาวบ้านโอ้ขอบคุณครับ อันนี้เป็นนวดแบบสูตรเหนือเลยใช่ไหมพี่
นวดนวดสูตรเหนือ
นวดแบบสูตรเหนือเนี่ยนะ ผมขอแบบพี่นวดเสร็จปุ๊บผมแบบออกมาปุ๊บตัวลอยเลย
บินออกร้านไปเลย
บินเลย โอเคทุกคนดูทรงแล้วร้านนวดมีผู้คนมากมายผมอาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะเรียบร้อยครับไปนวดเท้าก่อนครับ คุณซีซีงั้นเดี๋ยวเราไปนวดนะข้างในคนเยอะเดี๋ยวเสียงดัง เดี๋ยวค่อยออกมาบอกว่ารู้สึกฟินไหมที่แถวนี้มันเรียกถนนอะไรนะจ๊ะ
วันนี้มี ที่ไหนที่ไหน
ว่า <laughs> ที่ไหนก็ว่า
เออที่ไหนก็
ที่ไหนก็เออแต่พี่ก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้แล้วกัน
วัวลายค่ะ
อ๋อวัวลายเออ
เออ ถนนบัวลาย
ถนนวัวลายเคฮะแล้วเดี๋ยวไป นวดให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเจอ
ลืมลืมพี่เขาลืม
นี่เขาทุบด้วย นี่คุณซีซี
เอออยากรู้เขาใช้
เออ อยากรู้
พี่ใช้ค้อนทุบจริงเหรอ จริง
<laughs> เขามีตะปูด้วยนะ
เนี่ย
เออเขาตะปูตอกแล้วเราไม่ได้มาแค่สองคนนะจริงๆเรามีหัวทิปหัวทิปใหญ่รุ่นเก่า
เอาไว้ตอกเหรอ
แบงค์เกิด
นี่ฮะ คุณไมค์คนนี้ของจริงพี่พารามอเตอร์ตึงมาตึงเลยอะงั้นเราต้องคลายเส้นก่อน
เรียกว่าเป็นทีเด็ดเชียงใหม่
เอ
เออ
อวันนี้ก็หลังนวดเสร็จก็ไปวอร์มเส้นที่ตลาดวัวลาย
เออ
แล้วคนเดินวัวลายแล้วเราก็ค่อยไปพารามอเตอร์พรุ่งนี้เช้าคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคไปขอตัวนวดก่อนทุกคน
One hour later.
โอเคนวดเสร็จแล้วทุกคนโอ้โหนี่ฮะพ้องเพื่อนหลายคนเป็นไง
โอ้ยยกแขนไม่ได้
เต็มสิบให้เท่าไหร่
ความเจ็บอะให้สิบเลย
โอ้โหแม่งแบบเขาลูดแบบโอ้โหแม่งลูดถึงเส้นจัดเลยนะ นี่ไงเราเขาเรียกเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะไปเดินถนนวัวลาย
เจ๋งอะ
อ่ะเป็นไงแต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนเดินไม่ไหวแล้ว
กันด้วย
รู้สึกเหมือนโดนซ้อมโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเจอกันถนนวัวลายก็ลุย
โอ้ยยกแขนไม่ได้
<laughs> โอเคตอนนี้ดึกแล้วเราอยู่ที่ตลาดถนนคนเดินวัวลายนะ
โอ้ดูคนเยอะมาก
โอ้แต่คนแบบ ประมาณสามหมื่นกว่าคนนะ ก็เดี๋ยวเราเดินหาแบบร้านแบบแจ๋วๆซึ่งนี่เราเริ่มเดินจากฝั่ง
จริงอยากหาอะไรกิน
ประตูท่าแพถูกปะ
ไม่เมื่อกี้ประตูเชียงใหม่
เออนั่นแหละฝั่งเซเว่นนะทุกคนเพราะมันยาวมากที่นี่แล้วมันมีเฉพาะวันเสาร์อะแล้วแบบใครที่แบบอยากได้กางเกงช้างของฟงของฝากอะไรมาได้เลยโอ้ทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูว่าคนเยอะขนาดไหน
เยอะมาก
คือตอนนี้ต้องบอกเลยว่าชาวต่างชาติเยอะมากไปก็พาเดินชิวๆนะทุกคนแล้วเดี๋ยวก็เจออีกทีพรุ่งนี้เลยเฮ้ยมีน้องเขาถ่ายเราด้วยนะสวัสดีค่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 ะ สวัสดีครับ ถ่ายรูปบ่ถ่ายรูปบ่ ถ่ายได้มา
หนูมาจากภูเก็ตเลยนะ
เหรอเอากล้องมาแบบพี่ถือให้หนึ่งสอง
โอ้โหก็ไม่ใช่
หนึ่งสอง ไปครับทุกคน มาเร็วคุณซีซี โอ้
มีอะไรบอกเลยนะ ตอนนี้เขาอิ่มอยู่
เออผมว่า
ได้ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมไปดูคลิปนี้นะลูกนะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับไปหาของกินแหลมๆเลยว่ะหาของกินแหลมๆคือเมื่อกี้นี้มีน้องที่นี่เขาบอกว่าไอ้ถนนวัวลายเนี่ยเป็นที่ที่ขายเครื่องเงินราคาถูกมากแล้วผมเจอตลอดทางเลยดูดิ
ไปต่อไปต่อ เครื่องเงินเยอะ เออเยอะ มีทุกชนิดที่เป็นเครื่องเงินอะแบบกำไล
เออ เงินนะเครื่องเงิน
เออเครื่องเงินอะ
เอาวะเอาวะเฮ้ยโอ้โหเขาทำสดเลยดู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 
เขาทำ
โอ้
ครับ
นี่อาจารย์ มันแผ่นเท่าไหร่ครับอันเนี้ย
อันนี้ดอกที่สนามบินนี่สี่พันห้าแล้วหมดเลยนะครับไม่มี
เดี๋ยวนะเอาดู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 ผลงาน โอ้ลุงก็ทำไม่ซ้ำ เพราะเพราะอะไรครับลืม
จำสูตรไม่ได้
<laughs> หลอกหลอกหลอก
Tell that to
เขา ทำไป
ขอบคุณครับลุง
Ling because I can only bring so much.
น่ารักมากเลยอ่ะ
หลังจากเดินประมาณสิบนาที
นี่ซอยนี้น่ารัก
ไหนไหน อู้ ชื่อซอยเลยวัวลายหนึ่งกอโอ้โหมันเป็นงานอาร์ตนะเนี่ย สวยจัด โอ้โห โห ต้องบอกเลยว่าต้องสายงานศิลป์จัดๆอ่ะ
สวย
เออไปกันต่อฮะเราเดินยังไม่ถึงครึ่งถนนเลยและต้นตอของกลิ่น
มันหอมมากเลยอ่ะ
ขนมปังกระเทียม
เฮ้ย เออหอมมาก
<laughs> หอมจริง
มันหอมมาก
มันหอมมาก
เอากัดคำหนึ่งดิ
อ่ะ
เอา
กัดคำหนึ่ง
เอาคุณคุณกัด
อะไรพี่กินก่อน
เอาเลย
คำหนึ่ง
ของพี่ไม่
กัดคำหนึ่งเลยเพราะพี่กินไอติมอยู่เออ
อ่ะให้มันกินไอ้นี่ให้หมดก่อน
อ่ะ
คำหนึ่งผมหมดนะ
เนี่ย
คำหนึ่งครึ่ง
เอาเลยเอาเลย
นี่นี่คำหนึ่ง
ไม้ไปเลยคำหนึ่งครึ่งไม้
อ่า ขอบคุณครับพี่ที่น่ารัก
อืมอร่อย
โอ้ยอร่อยจริงว่ะหน้าแปลกๆนะ
เอาแล้ว
อร่อย <laughs>
หืม
อร่อยไม่หลอก
โคตรอร่อยพี่อร่อยมาก
อร่อยไม่หลอกพูดจริง
เดี๋ยววนกลับตอนนี้ผมจุกอยู่คุณชอบอะไรพวกนี้
ชอบอะไรที่มันเป็นงานฝีมือ
อุ้ย มันเป็นชุดลาบูบูเด้
ชุดชุดฝากน้อง
อืม อยากได้เปล่า
ไม่มีลาบูบู
ว่าเอาป่ะเดี๋ยวผมหาให้
ไม่เอา
อุ้ยตอนนี้เราก็เดินถึงวัดหมื่นสารแล้วนะ
อ่า
เนี่ยวัดหมื่นสารนี่ วัดหมื่นสารนะทุกคนอุ้ยนี่เขามีตุกตุกขายตุกตุกกระป๋องเบียร์ อันละร้อยห้าสิบ งานฝีมืองานฝีมือ
เนี่ยน่ารักตรงที่
ส่วนใหญ่เป็นงานฝีมือ
มีแต่พวกเอองานฝีมืองานถักงานแบบตัดกระดาษอย่างเงี้ยน่ารักอ่ะ
ระวัง ของเล่นนู่นนั่นนี่แต่ของกินไม่ได้สะพรึงขนาดนั้น
ของกินเราไม่ได้เข้าไปในเวิร์ม
ใช่ของกินไม่ได้มากมา เออไงนี่โอ้โหอยู่ลืบอะผมได้กินอะ
อยากกินอะ
เออเอาอะไรบ้าง
ผสมสองอันนี้แล้วก็อันนี้หนึ่ง เป็นห้าสิบพอดีเนาะ
ขอแบบ
ใส่ถ้วยได้ไหมจ๊ะหนูจะได้กินเลย
ไตสั่น
อ๋อโอเคไม่เป็นไรใส่ถุงก็ได้
โอ้โห ว้าว
<laughs> ถ้วยเพิ่มยี่สิบ
อะไรพวกอะไร
นี่ไงไม่เป็นไรเดี๋ยวสแกนเอง
สองอย่างสามสิ่ง ไม่ฉันบอกแล้วว่าฉันจะจ่ายก็คือฉันจ่าย
หรอเธอจะเลี้ยงทั้งตลาดเลยเหรอ
เออ
สุดยอด
ขอบคุณนะครับ
เทปไหม
เรียบร้อยครับโอนแล้ว อือหือ
เขย่าอ่ะ
มาเจอแล้วร้านแปลก
ตะแตน ตะกะแตน
นี่เธอกินแบบแบบ
อันนี้ไม่ให้ตะกะแตน
ไม่ปลอดสาร เดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้ตั๊กแตนนะฮะ
ตั๊กแตนค่ะเนี่ยค่ะของเราดิเลี้ยงอยู่ในกรงนี่
โอ้โห
นี่พี่เขาเลี้ยงเอง
ค่ะ
ผม
อ๋อ
เลี้ยงด้วยอะไรนะครับ
ย่าหวาน
ยาโอ้โหมันกินดีกว่าคนอีกนะน่ะออร์แกนิกทุกอย่างเนาะ
ยอด
เอาชิมได้โอเคอยู่ก่อน
อันนี้ก็สดยกเว้นแอปเปิลลูก
นี่นี่นี่โอ้โหไหน
ขอเอาขาออกก่อน
อันนี้เขาบอกเขาเลี้ยงเอง
น้ำมันใหม่นะน้ำมันเก่าเราทิ้งเลย
อันนี้พี่เขาเพิ่งทอดเลย
อืมอร่อย อร่อยเอาถ้วยนึงครับได้แล้วห้าสิบบาท
นี่
คือตัวมันใหญ่ฮะแล้ว
อืม
ตัวมันใหญ่มากแล้วมันก็มีไข่เว้ยเนี่ย
อืม มันแบบ
มันมีเนื้อ
มันมีเนื้อค่ะ
เนี่ย
เขาเลี้ยงดีอ่ะ
อืม คือ รสชาติมันหอมแบบอร่อย
เขาเลี้ยงดี
มันต่างจากที่เรากินตามงานวัดนะโอเคก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะต้องเดินทางไปที่แม่ อะไรวะนั่นแหละเดี๋ยวผมพาไปก็ต้องตื่นกัน <laughs> เดี๋ยวผมพาไปประมาณตีห้านะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะต้องเดินทาง
อืม
ตีห้าถึงที่นู่นแล้วก็เริ่มบินตั้งแต่วิวแบบพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น
บินประมาณหกโมงครึ่ง
ใช่ช่วง sunlight อะ
Sunrise
sunrise เออช่วงเช้าโอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้เช้าเจอกันครับผม
ยังไงครับ
โอเคย่ำรุ่งฮะ
เย้
สวัสดีครับจันบีโอ้โหภาพมันอาจจะมืดๆหน่อยนะทุกคนหกโมงยี่สิบเก้าเราต้องรีบไปแล้วเดี๋ยวนี่ทุกคนดูพระอาทิตย์นู่น
ยำลุง
ไปเดี๋ยวเรารีบออกเดินทางฮะไปสนามพารามอเตอร์ไปให้ทันพระอาทิตย์ขึ้น Let's go ไปถึงแล้ว หมอกเต็มเลยทุกคน โอ้โหโคตรสวยอะ
สวยมากอู้ข้างหลังสวยมาก
สวยจริง อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวจะถึงแล้วฉันเคยมาที่นี่เว้ยเมื่อประมาณ
อืม
หลายปีที่แล้วโอ้ยถึงแล้วทุกคนโคตรสวย ดูดิโอ้ โอ้ แอบเหมือนตุรกีอยู่นะ
นึกถึงตอนขึ้นบอลลูนเลยอะ
เออทุกเช้าทุกคนเราต้องเช็คนะ ก่อนขึ้นแต่ผมว่าเดี๋ยวผม ลงก่อนดีกว่าเดี๋ยวขึ้นเครื่องบินแล้วลงมา แล้วค่อยเช็คตอนแรกก็จะเช็คกินข้างบนแต่กลัวมันแบบ
โอ้โห
มันรูดเลย กลัวมันรูดไส้ผมออกมาเออเพราะตัวนี้มันของดีทุกคนไปเดี๋ยวเรารอขึ้นเครื่องบินนะเดี๋ยวผมพาไปดูโอ้โหเขามีแต่งตัวน่าจะมีคนเซิร์ฟไปก่อนเราคนหนึ่งไปตัวเล็กอะน่ารักอยู่นะน่ารักจัง
<laughs>
ชื่ออะไรจ๊ะ
โอ้โหเขาสวยนะ
หูสวยอะ shorthair เหรอจ๊ะ British เหรอลูกเอาแล้ว เอามาแล้ว เฮ้ยนี่มัน British ปะเนี่ยอุ้ยตัวนี้น่ารักว่ะอุ้ยคนน่ารักเลยมันเกิดอะไรขึ้นนะ
หนู
เปิดรถทิ้งไว้ปุ๊บมันขึ้นรถกันหมดเลยเหรอ
โดนบุกรถรถแล้ว
โคตรน่ารักอ่ะกี่ตัว
สามตัวอยู่บนรถเราหมดเลย
สามตัว สามตัวเลยเหรอ
<laughs> เออ
ไหน
นี่มาดูข้างหน้าไปเปิดฝั่งนู้น
ไหนไหนดูดิ เฮ้ย เอ้ามาได้ไงมันอาจจะหนาวอุ้ย เออว่ะ
เฮ้ย
โอ้ยโคตรน่ารักเลย
เออ
ทำไรอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวลุยสมควรแก่เวลาไปครับ
เป็นชุด
มาเรามัวแต่ถ่ายคอนเทนต์กันนานมาก พร้อมไหมครับคุณซีซีน
พร้อมสิครับ
ผมบอกเลยวันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องกลับกรุงเทพแล้วพอเสร็จอันนี้แล้วเฮ้ยหัวใจผมเต้นร้อยหนึ่งบ้าบอ
อ่า คุณตื่นเต้นเหรอ
ผมไม่ตื่นเต้นเลยนะ
นี่ยังแปดสิบเจ็ดอยู่เลย
เฮ้ยทำไมผมร้อยหนึ่งผมเหนื่อยอะไรอ่ะ
ชิวชิว <laughs> ยังไม่ขึ้นเลยเหนื่อยแล้วเหรอ
เออผมเหนื่อยอะไรอ่ะ เออนี่เดี๋ยวเราไปดูนักบินเราไปดูนักบินเฮ้ยผมไปเฮ้ยเจอเอาเดี๋ยวผมคัดกล้องเดี๋ยวหลังจากนี้ผมเจอที่กล้องสามหกศูนย์ครับไปเจอกันคุณซีน
หกจุดสี่ค่ะเมื่อกี้ เทนแป๊บนึง เจอกันครับ
บ๊ายบายครับฝากด้วยนะครับฝากชีวิตด้วยครับคุณเพิร์ทสบายอยู่แล้วท่านคือผู้ดูแลชีวิตผม เฮ้ยพวกพี่เขาเจ๋งจัดบินมาไป เขาไปกันไกลมากทุกคนดูดิ พร้อมแล้วครับจาน นี่คือวิวใจกลางเชียงใหม่เลยนะทุกคนต้องบอกเลยว่าวิวนี้สวยมากๆนะฮะดูพระอาทิตย์กำลังขึ้นนี่ผมก็นั่งชิลเลยเสียงนี่อาจจะดังมากนะทุกคนเพราะว่าเขาติดเครื่องใหญ่มากตอนนี้ก็เจอคุณซีซีนะทุกคนบินขนาบคู่กันเลยต้องบอกเลยว่านี่เป็นครั้งแรกนะฮะของคุณซีซีนที่ได้บินพารามอเตอร์ผมก็ดีใจมากที่ได้พาเขามานะฮะ happy สุดๆคุณซีซีนจังหวะนี้โอ้ชูสองนิ้วแต่งสวย ต้องบอกเลยนะทุกคนว่าเสียงอ่ะใช้ยากมากเพราะมันดังนะทุกคนแต่ตอนนี้ฮะ เราอยู่กลางวิวของเชียงใหม่ทุกคนเชียงใหม่อยู่ตรงนู้นแต่จากหลังจากขึ้นมาใช่ไหมตอนแรกผมว่าผมอ่ะจะหนีฝุ่นตอนเช้าอ่ะเห็นเป็นหมอกแต่ตอนเนี้ยเริ่มเห็นเป็นฝุ่นแล้วตีลังกาได้ไหม
เดี๋ยวเราจะไปต่อ stack กันข้างล่างครับ
อ๋อต่อ stack โอเคนี่เดี๋ยวหลังจากนี้ฮะเขาจะทำการต่อ stack กันด้านล่างนะทุกคนก็คือเป็นเหมือน stack ก็คือเหมือนเรียงขบวนประมาณนั้นซึ่งระหว่างนี้ฮะพารามอเตอร์ของเราก็ทำการเรียงขบวนกันนะทุกคนดูโอ้คือต้องบอกเลยมองมุมนี้อาจจะมองไม่ออกแต่ถ้ามองจากด้านล่างนี่คือแบบสวยมากและนี่ฮะทุกคนเขาพาผมตีลังกานะที่ทุกคนเห็นอย่างนี้นี่คือเป็นท่านะพารามอเตอร์ก็คือเขาจะหมุนสวนแรงลมนะทุกคนให้ได้แบบสามร้อยหกสิบองศาเราก็จะสัมผัสถึงแรง G ได้แบบสุดยอดมากๆนะทุกคน
สนุกมากทุกคน วิวสวยมาก
วิวดีคนดีและตอนนี้ก็กำลังจะทำการ landing ลงนะทุกคนโอ้โหต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากๆบริการดีสุดๆนะฮะ เขาตีลังกาป่ะ
ไม่ได้ตีลังกา
ว้ายโอดตีลังกา
มีตีลังกาด้วยเหรอพี่
นี่
ทำไมคุณคุณบอกว่าคุณตีลังกามาเหรอ
ธรรมดาผมมันมี
ทำไมมีตีลังกาด้วยอ่ะ
ผมมีโค้ดลับไง
จริงเหรอบอกเขาว่าอะไร
ใช่ พี่ครับตีลังกาให้ผมหน่อย เขาบอกได้ครับพี่เดี๋ยวผมตีให้ทีนึงมาทุกคนหลังจากผมลงมาทีนี้ก็เหลือคนที่จะต้องเฮ้ย
เลิศเกิน เย้
เหลือคนที่จะต้องลงอีกแป๊บนึงนะ <laughs> เย่แบบ เย่แบบน่ากลัวมากเป็นไงคุณสนุกป่ะคุณซีซีน
สนุก
โอ้ผมว่าผมต้องไปหาแว่นแบบนี้สักอันแล้วนั่นแหละนั่นแหละฮะทุกคนก็หวังว่าคุณซีซีนจะชอบนะเพราะว่า
ชอบสนุกมาก
อันนี้ครั้งแรกป่ะเนี่ย
ครั้งแรก
แล้วเชียงใหม่นี่คุณมีครั้งแรกอะไรอีกไหม
พารามอเตอร์นั่นแหละครั้งแรกเออพารามอเตอร์ครั้งแรกเลยไม่เคยเล่น
ครั้งแรกเลยเหรอ โอ้แม่งสุดยอด ผมบอกเลยยังมีอะไรให้คุณหมันกว่านี้อีกหลายอย่างมากๆนั่นแหละฮะทุกคนก็
เออมาดิมาเลย
คุณรู้จักแม่กำปองไหมแม่กำปองที่เป็นหมู่บ้านกลางเขาแล้วก็มี
เคยได้ยินแต่ว่าไม่เคยไป
แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นหมู่บ้านกลางเขาที่มี มีคาเฟ่กลางหมู่อะไรเออผมก็ไม่ได้ไปนานแล้ว
เออเอาเป็นว่าแม่กำปอง
แม่กำปองไม่เคยไปเหรอ
เออ ไม่เคยไป
ก็นั่นแหละทุกคนก็ถ้าเงินถึงผมไปเลย
เราก็เที่ยวแบบอย่างนี้อยู่แล้วใช้ตังค์แก้ปัญหาอยู่แล้ว
ก็ ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วก็เดี๋ยวผมก็ถ้าคุณอยากไปผมพาไปได้นะจริงๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมต้องไปล่อซื้อเขาก่อน
เอ อ เอาดิ
ทุกคนครับส่งแรงกำลังใจให้พวกผมหน่อยเอาเป็นว่าทุกคนคลิปนี้ก็จบแล้วถ้าชอบคลิปนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามถ้าไม่ชอบกดไม่ชอบมาแล้วเจอกัน
อาจจะแม่กำปอง
อันไหนอยากไปผมไม่รู้นะจะได้ไปป่ะแต่ผมจะทำให้ดีที่สุดก่อนเจอกันนะทุกคน